สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้เรามาตกหน้าดินกันนะครับ หมายปากคลองนะฮะ อันนี้ก็มากับน้าเบิร์ดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอตัวเปล่าครับ น้ำตายตายได้เหยื่อลังเขียวสดๆมา เดี๋ยวมาลองมาลุ้นลองดูครับ นี่นะครับเหยื่อของเราวันนี้ ปลาหลังเขียวครับ พาเบ็ดกันมาก็ กับน้าเบิร์ดนะครับ ก็ คนละ2 คันนะครับ น้ำตายตายเดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับว่าจะ มีปลากระพงแดงหรือเปล่ามาตามหาปลากระพงแดงครับวันนี้ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ทุกคน เดี๋ยวไม่มีใครเชื่อนะครับว่า ไม่ได้ตกหน้าดินนานแล้ว <laughs> ดูครับ <laughs> ฝุ่นครับ มาแบบเรียวๆครับไม่ต้องล้างครับ ดูคันครับ นี่ครับ
ฝุ่นเกอะ
ขนแมวเต็มเลยครับ <laughs> วันนี้ก็ มาหาปลาให้แมวนะครับ <laughs> นี่ก็อีกคันนะครับ ฝุ่นครับ ส่วนใหญ่จะตีแต่เหยื่อปลอมนะครับหน้าดินไม่ค่อยได้ตก ก็มาทั้งฝุ่นนี่แหละครับ
จะมาบินได้
โอ้ จานเบิร์ดอัดแล้วครับหน้าดิน เหมือนว่าจะเป็นปลากระพงแดงนะฮะ
ลงแดง ไม่ต่อได้ไง
อ๋อ มาแล้วแต้มแรก โอ้อะไรเนี่ยนะเบ็ดพูอะไรแบบนี้เนี่ย
โอ้ว้าว
กระพงแดง ใส่ฝ่ามือครับผม นี่นะเบิร์ดนะเบิร์ด
ป่าข้าวติดแต่เดียว
นี่ครับผลงานนะเบิร์ดครับ คืนนี้ ผมว่า หน้าตามันคุ้นๆอยู่นะครับ มันใช่ตัวที่ผมปล่อยไว้หรือเปล่าครับเนี่ย ยังไม่ทัน3 โลเลยครับ ใช่บอกว่า โอ้ย
เอ้าถึงอย่างคนนั้นมันเย็นเลยเด้อ
เรียบร้อยครับ นาเบิร์ดเอาขึ้นมาได้แล้วครับทุกคน
เอา ผมเดินมันเดียวนะ
ใช่หรือเปล่าวะ ผมว่าใช่แน่เลยครับ นะครับ ได้มาอีกตัว ปลาเก๋าทุกคน โอ้ยเลอะสายไปแล้วครับ แล้วปลาเก๋าครับ ไซส์ประมาณ4 นิ้ว นี่ นาเบิร์ดจัดตัวที่สองนะครับตัวที่สอง นาเบิร์ดจัดอีกแล้วนะฮะนาเบิร์ด จัดอีกแล้วฮะปลาอะไรครับ ปลากระพงแดงครับโอ้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ตัวนี้ไม่เล็กนะฮะ
อันนี้ไม่เล็กนะ
ตัวนี้ไซส์ เกือบกิโลนะฮะ นาเบิร์ดสุดยอดครับนาเบิร์ด
บอกแล้ว ลากกระพงแดง
นาเบิร์ดโดนอีกแล้วครับทุกคน ปลาอะไรครับ ปลากระพงแดงอีกแล้วครับทุกคนครับ
แดงอีกแล้วครับ
พงแดงครับทุกคนครับ นี่ผมขี้เกียจลุกเลยนะครับ ลุกหน่อยก็ได้ครับ
ว่าตัวตรง
โอ้กระพงแดงนะครับ หมานจริงๆครับนะเบิร์ดคืนนี้ล่อไป3ตัวแล้วครับกระพงแดงครับ นี่นะครับ ปลากระพงแดง ต่อด้วย ปลาเก๋าครับ แล้วก็ กระพงแดง ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะ เกือบกิโลนะครับ ตัวนี้ นี่ปลาเก๋า แล้วก็ กระพงแดง
นี่มันว่ายตามมาแต่ว่าต้น
ฮะ
กินขันโคเลย
เปล่าไม่ไว้ตาม
ขันกลับรถไปนั่นนะ
โอ้ยปลาพงแดงเว้ยพงแดงหลานนู้นเลย
ผงแดงผงแดง
โอ้ย
อันนี้ล่ะตัวเล็ก
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยว
ฮัลโหล
<laughs>
ให้ใส่ดูดิ
กินขันเยอะเลย
ไอ้โชว์ปลาที่เจ้าของปลาโชว์ปลานะนี่เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวก่อน
ต้องลงกลุ่มไลน์เนาะ
ผมจะไปตัดคลิปอีก นี่
ดินอยู่เลย
บังแป๊ะครับบังแป๊ะตัวแรกมาแล้ว โอ้
เยอะเลยบ้าง
ใส่
น้องไม่ยังคุยหรือไม่ใช่ไหม
ครึ่งกิโล น้ำเลย
ขันเยอะเลย เดี๋ยวขันพัดน้ำไม่เยอะ
เบ็ดลงน้ำเลยเรายิง
โอ้โห จับเลยเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะ ได้อยู่มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยrồiเว้ย
ทำไมต้องเส้นนี้บ้าง
โอ้ยเยอะเว้ย ใส่นี่เวว่ะ
ต้องโกงกันนี่วะนี่เปลี่ยนตาเบ็ดแล้ว ไม่เส้นเนี่ยโกงเส้นเนี่ยปลาอะไรทำไมเส้นเนี่ย
เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวกันเลย
โอ้ติดคอให้เป็นเนี่ย
ครับได้เดี๋ยวได้รู้เลย
ไอ้เดี๋ยวคืน
เออยิง
เดี๋ยวคืนผมรัดไอ้นี่ดันนะตัว
เฮ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวอ๋อเกี่ยวเบาหลุมเนาะ
หยิกครบเบ็ดเลย
พวกเกี่ยวไม้พวกเกี่ยวมัน